สรุปอีกทีหนึง่ง8พุทธคุณนั่นนะเป็นยศศักดิ์อลังการเป็นสิ่งที่ยกย่องพระพุทธเจ้าฉายาย,ยกย่องพระเจ้าทั้งแปดแต่จรณะ15้าวิชาแปหรือวิชาจารณะสัมปันโนโนี่เป็นเนื้อแท้ของธรรมะที่ทุกคนจะต้องเอามาศึกษาและปฏิบัติ เต็มส่วนให้เต็มเต็มไปเรื่อยอัตมาก็เต็มมาตามวิชาและจรณาของอัตมามาเรื่อยๆคนอื่นๆก็เต็มมาโซโดาก็เริ่มได้แล้วสกิตาก็เริ่มมามีส่วนวิชาจจรณะสัมปันโดมาเรื่อยๆอนาคาอารหันจนโพธิสัตว์ระดับอนุโพธิสัตว์อัตอนิยตาโพธิสัตว์ก็ได้มาตามลําดับ จนมาระดับเจ็ดนิยตะโพธิสัตว์กันได้ระดับนิยตะมหาโพธิสัตว์กันได้สูงขึ้นไปอีกเป็นระดับที่แปดจนสุดท้ายระดับที่9สุดยอดนะครบเลยบริบูรณ์กับผมในช่วง30นาทีสุดท้ายนี้นักเรียนเขาเขาขอโอกาสให้เอาเลย คือจากะลุมจุ่มมงจากหมาเท่านะครับเอาเลยน่าจะเป็นน้องของหมูเฒ่านะเอาขอให้เปิดโอกาสให้นักเรียนถามด้วยค่ะก็มีปัญหาแห้งมาฉบับแรกนะครับเอา,เอาใครจะมีปัญหาแห้งก็ส่งมาอีกได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้ลงชื่อนะรนกราบนมัสการข้าหลวงปู่ที่เคารพพอดีลูกมีเรื่องอยากจะถามหลวงปู่คือว่า ศิลปินเดี่ยวหรือดาราที่ดังๆที่มีคนติดตามเยอะแยะ,ยะมากมายก่ายกองนี่เป็นเรื่องที่ดีที่เขามีหน้ามีตาทางสังคมหรือว่าก็ต้องมาทดใช้กรรมค่ะ,อะตอบตัวคำหลังนี่ตัวเองพูดนี่นะแสดงว่ามีปฏิพานไหวพริบพอรู้อยู่ว่าเขาจะต้องมาใช้นี่กรรม การร,อาร้องไพเราะเพราะพิงมันเป็นเทวดานรกหลงว่าเป็นเทวดาแต่ที่จริงเป็นสัตว์นรกนี่แรงนะผู้เล่าแดงนักร้องเด่นดันดนดนดงๆอะไรพวกนี้นจะตมาก็เดินทางมาทางร้องนะัด้วยนะมีเพื่อนนักร้องแต่ก็ตายไปจากกันไปเกือบหมดละเพื่อนนักร้องก็อ่า ที่ยังเหลืออยู่นี่ก็ก็มีสนิทบ้างแต่ก็ตอนหลังเนี่อตาตมาตำหนิตำหนิก็เลยห่างๆจนๆดีไม่ดีไม่ชอบใจเลยบางคนไม่ชอบใจแต่มาเลยเพราะาจะมาไปตำหนิตำหนิหนักด้วยตำหนิเป็นสัตสัตว์ตสนิเป็นผู้ที่ยังไม่พ้นความเป็นสัตอ่าเป็นเดรัจฉานวิชาเป็นผู้ที่ไม่บรรลุธรรมเพราะว่ามันร้องเป็นลูกลก ร้องเป็นเพลงไม่ใช่เป็นโลกุตระไม่ใช่เพลงเพลงโลกุตระเสื้ถตามาแบ่งศิลปะไว้ห้าขั้นลามกราคะสาระธรรมะโลกุตระ,ล,ตระ,ะลามกราคะสาระธรรมะโลกุตระแบ่งไว้ห้าขั้นขั้นลามกนะมก็คงเข้าใจกันละ นะเพลงลามกมันก็มีอยู่ตมาไม่เคยแต่งเพลงลามกลามมกราคาก็มีบ้างตอนที่หลงลงิลงลมองก็พองอยู่ที่ท,ท,ที่พูดผ่านไปเมื่อกี้นี้นี่ก็อายอายก็เก็บเพลงราคาเรื่องรักเรื่องใครเรื่องเกี่ยวกับหญิงกับชายนะอะไรพวกนี้เรื่องเพศเรื่องกามเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ดีอะ น่ไม่ดีก็จัดว่าเป็นอัตมาไม่ถือว่าเป็นศิลปะลามกปราคะไม่ถือว่าเป็นศิลปะพอมาเป็นสาระสาระกับศิลปะต่างกันอย่างไรสาระคือสาระแท้ๆเรียกเต็มๆด้วยภาษาเขาเรียกว่าสารคดีสารคดีเป็นเนื้อแท้ๆของสาระ มันไม่มีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรมาเป็นองค์ประกอบประเทืองเลยเรียกว่ายาสดสดขมขมขื้นๆืนยากยากไม่มีน้ำตาลสักนิดหุ่มไว้ไม่มีกลิ่นไม่มีสีอะไรหลอกให้กินเลยยาแท้ๆเลยสาระเนื้อสดๆเลยมันน่ากลัว คนไม่อยากจะใกล้เพราะงั้นศิลปะจึงจำเป็นต้องมีสุนทรีย์ศิลป์สารศิลป์นั่นก็อย่างหนึ่งเอาละจะเรียกว่าศิลปะอนุโลมสาระเป็นศิลป์เนื้อแท้สารคดีไม่ใช่สารศิลป์ไม่ใช่ศิลปะถ้าศิลปะต้องมีคู่ต้องมีสุนทรียค์คู่เข้าไปด้วย ถ้าไม่มีสุนทรียะเลยไม่ใช่ศิลปะจึงแยกเรียกว่าสารคะะดีสารคดีเพราะงั้นถ้าจะมีเป็นศิลปะต้องเหาะสีเหาะน้ำตาลเหาะกลิ่นเหาะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเข้าไปนิดนิดแต่อย่างให้เป็นหลงลุ่มรสกลิ่นเสียงสัมผัสต้องคงสาระ คงแก่นแท้ของเนื้อคุณธรรมเอาไว้ให้เป็นหลักอย่าให้ไปเอายานี้ไปกินแล้วมีแต่น้ำตาลหุ่มคนเด็กก็ลงกินน้ำตาลพอเข้าถึงเนื้อยาเขาปิ้นทิ้งเลยต้องเป็นแต่เพียงพอฉับฉาบพอสาระต้องมากกว่าสุนทรียะ อย่าไปให้สุนทรียะมากกว่าสาระถ้าสุนทรียะมากกว่าสาระคนติดบันเทิงเริงรื่นเริงบันเทิงเริงรมกลายเป็นเรื่องโลกโลกไปหมดต้องเอาก่นแทนเนื้อหาเป็นหลักแล้วมีพวกนี้พอสมควรนิดหน่อยน้อยเท่าไรได้ดีมากเท่านั้นแต่ต้องมีจึงเรียกว่าสิน สินต้องมีสองอย่างสุนทรียสินกับสารสินอย่างเดียวสาระไม่มีสุนทรีเลยก็เรียกสารคดีมีแต่สุนทรีเลยไรสาระหรือสาระน้อยเกินก็ไม่เรียกสินก็เรียกว่าเป็นพวกมอมเมาให้ไปติดคนก็ติดแต่เรื่องสุนทรียะสุนทรียะแปลว่าอะไรสุนทรียะแปลว่าบันเทิงเริงรม สนุกสนานเพลิดเพลินไปยิ่งหาสาระม่ได้นั่นแหละสุนทรีแท้เรียกว่าคิดทาปัทโทสิกะคิดทาแปลว่าบันเทิงเริงรมรื่นรมมีความบันเทิงเริงรมเป็นโทษของจิตใจเรียกว่าคิดทาปัทโทสิกะ จึงเรียกว่าเทวดาขิตาปโตสิกะคือเทวดานรกเทวดาติดลื่นเริงบันเทิงใจหรือเรียกว่าเทวดาปหาสะเทวดาติดยึดในเรื่องรูปรสกลินเสียงสัมผัสแล้วก็หลงติดอยู่งั้นนบันเทิงเริงรมด้วยทานปาก กวลิงกะราหารนิ่เนียนมากเลยมันเทิงเริงรมอยู่ด้วยรูปโดยแต่ละอย่างโดยรสเฉยๆโดยกลิ่นโดยเสียงโดยสัมผัสอะไรนี่มันก็ยังถ้ามันรวมกันมากๆเข้าสี่อย่างห้าอย่างครบก็เรียกว่ามืดเลย ติดรูปรถกิ่นเสียงสัมผัสทั้งหมดนะพร้อมที่ยังติดรูปรถกลิ่นเสียงสัมผัสอยู่ก็ถือว่ายังยังติดยึดยังเป็นโลกียังใช้ไม่ได้นะ